สวัสดีครับพบกับแมทชิ่งบัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์
เฮ้ย
รอให้อยู่ล่าตัวมือเด้อ
โอเคคุณได้สีส้ม
โอเคอะไรมา
สีเขียว
นะร้านการ์ตูนพี่พงษ์ประจำวันเสาร์ที่
10
14ครับ
กี่ครั้ง
มิยอ14ครั้งนะครับอ้าว
ไม่ยอแปลว่า
มิยอคือมิถุนายน
อ๋อ
เจอหน่อยครับ14ครั้งสวัสดีครับ
พูดถูกก็เหรอ พูดถูกก็เหรอ
อย่าลืมเพิ่งทำดิ
แล้วตรงอันนี้ตรงอาเหรอ
14ครั้ง
โอ้เสียงดังโทษโทษโทษ
14ครั้งสวัสดีครับ
ครับผม
คุณชื่ออะไรไม่เจอ
แฟรงค์คุงครับแฟรงกี้คุงครับ
แฟรงกี้คุงเปลี่ยนชื่อเหรอ
ชื่อแล้ว
เยอะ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 
ชื่อเยอะจัด
เล่นอะไรวันนี้
ชิคเก้นบอยฮะเล่นฮีโร่แดนเจอร์ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงคุณไม่เล่นนะพระเอกคนนี้
เฮ้ยฮีโร่มันก็เป็นพระเอกนะ
พระเอกเหรอ
พระเอกในการ์ตูนเรื่อง
ฮะ
เป็นฮีโร่สุดอันตรายครับวันนี้
ฮีโร่สุดอันตรายฮีโร่ and แดนเจอร์
นี่
จะเจอกับอะไร
เพิ่งเห็นว่าพี่พงษ์เปลี่ยนแอร์ใหม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ดีครับ
ดีครับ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 
สวัสดีครับลิฟเฟอร์เจอกันอีกแล้ว
ครับผม
เล่นอะไรครับวันนี้
คาตานะครับ
เฮ้ย
ต่อมีเล่นการ์ดยุ่งบอกไป ต่อเล่นการ์ด
คาตานะล้วนๆเลยป่ะเนี่ย
มันล้วนๆเลยครับ
คอมเมนต์ได้รันไง
คนข้างหลังนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ทำไมผมเสียคน
ไปแล้ว
มา เขาลูกต่อยเขาต่อยดีกว่าระหว่างนี้เราขายของนะครับ
4 นาทีจบ
ตอนนี้ดูได้เดี๋ยวจะมีชุดใหม่นะครับ
เลือกกันแล้ว
วันพุธที่ 25 นะครับ NTD 05 เป็นฮีโร่เวิลด์
พี่ก็เพิ่ม
แล้วไงแพ้
แล้วก็ NTD 06 เป็น Star Dragon World ฮีโร่นี่นำมาโดยชื่อการ์ดเบิร์น
การ์ดเบิร์นการ์ดเบิร์นการ์ดเบิร์นโอ้โห
ใครที่ชอบการ์ดเบิร์น
มึงอยากกระโดด
ทำไมแปลก
ซื้อกันได้นะครับ
กล่องละ250แล้วก็ของ Star จะเป็น Star Jack Knight ซะด้วย โอ้
นักรบอันดับที่1ไอเดอร์เอาอะไรวะ
เริ่มมาก็เบียว
ไม่ได้เหรอ
เบียวแต่เริ่มเลย
เฮ้ยไหนๆเรามาแล้วไปให้สุด
แปลงร่างแปลงร่างเลย
เห็นชินเดอร์อย่าง
เหมือนที่เล่นข้างนอกอะ
ชอบ
แปลงไม่แปลงร่างอยู่แค่
ไฮเปอร์เอเนจี
ครับผม
นะบวก10เกต
ชาร์จเฮ้ยเมื่อตอนแวนไม่ใช่แวนบัดดี้โอดีเขาก็มีใช้ไฮเปอร์เนจีกันอยู่นะ
ไม่
มันไฮเปอร์ปลอมหรือเปล่า
ไฮเปอร์แบบเห็นเลย
คืออะไรครับ
ไม่พูดดีกว่ามันเหมือนที่ขีด
โอ้โห เรื่องไง
แล้วแบบเป็นลำแสงสีขาวด้วย
เราปล่อยเถอะเราปล่อยข้าม
แล้วลงมาเป็นกัปตันแอนเซอร์ครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
รักมาเป็น
อย่างรักชีวิตอยู่
อะไรสักอย่าง
อาร์เมอร์ไนท์กากอยเออาร์ตีหนึ่งคีเอ็ดเอ็ดเอ็ด
นี่เหมือนเราเหมือนดูหนังฮีโร่แปลงร่างแอคชั่นเลยแบบว่า
แล้วนี่คือไคจูเหรอ
ไคจูอยู่ใน deck เดียวกัน
อันนี้ต้องร่วมมือกันแล้ว
ขบวนการกำมารอ
สนใจซื้อได้นะครับมีขาย
นี่เป็นไง
ขายเก่งจริง
ว่ากัปตันแอนเซอร์นี่นับเป็นคาเมนไรเดอร์ไหมไม่นับนะ
นับครับ
เพราะว่าเขาใส่หน้ากาก
เขาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ได้แล้วเข้า
มีรูปอยู่มีรูปอยู่
แล้วผมขับมอเตอร์ไซค์ใส่หน้ากากนี่ก็นับใช่ไหม
ฮะ
ผม
คนส่งอาหาร
ขับมอเตอร์ไซค์ใส่หน้ากาก
เป็นสอง
เป็นไรเดอร์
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 Thunder Express
เฮ้ย
เป็นไรเด๋อ
ไรเด๋อ
อะไรคุณให้ดูอะไรเนี่ย
ให้ดู
ทันเดอร์เคสเหรอ
Thunder Express
Thunder Express
ส่งตรงถึงหน้าคุณเลย
Battle ครับ battle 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 battle
เรา battle เลยครับ
2ครับ2,000
ไปครับกองกอยตี
เพจเหตุเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
กองกอย
โอเค
เรียกผีมาตี
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ลิงครับผม
เท่าไหร่ครับ
สี่เคียบไอ้6,000
6,000
โอ้ยไปไปไปผมไม่อยู่แล้ว
เราไปเลยครับ
โอ้ย
ฉันวองช้างแก้วมาแล้ว
Final ครับ
เอ้ย
เฮ้ยคาถานินจาว้า ว
final final ครับ final จบเลย
ครับ
เห็นไหมเนี่ยเบียวเลยเห็นไหม
รอ
โอ้ยเบียวสุดเลย
มาถึงก็เอาเลย
เอาสุดเลยอ่ะ
ไหนเราเอาให้สุด
มาถึงก็เอาเลย
สวยสวย
ไม่อยากเบียวนะ
ครับเมื่อไหนกาลี
ผมเหนื่อย
เฮ้ย
อาลี
เอาเข้าโซจวนหนึ่ง
ครับผม
แบบดิ
แล้วกาลีปล่อยสีมาครับสัตว์ M16 เข้าไป
อันนี้เมื่อเข้าโซได้หนึ่งเกต
อันนี้ก็เบียวไม่ต่างกัน
ใช่พี่
ปิ้ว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 
ใช้เทค
ติดเอบอ
ติดเอติดเอติดเอติดเธอไม่ไหวอ่ะ
เราบอกเอบอกว่า
ติดเธอไม่ไหว
ติดเทอมไม่ไหว
อย่าร้องนะติดลิขสิทธิ์นะ
คนนั้นเลย
ไม่ติดร้องเพี้ยน
ติดเธอไม่ไหวถ้าติดใจก็อยู่ต่อ
โอเคครับ
นี่ แล้วก็จ่ายหนึ่งเกต answer question อุ้ยเอาเป็น
เอ้ยถามคำถามกันหน่อยสิ
เวทมนต์
เอ้ย
โม2ใช่ไหมครับ
ตอบถูกไหมเนี่ย
มอนเตอร์เวทมนต์
โอ้ยตอบถูก
อุ้ย
เอาไปเลยหนึ่ง
เก่งเก่งมากครับ
เย้สุดยอดเลย
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ดีใจจังเลย
ไม่
เอามาในกากอยเอ
บ้องมือแหละ
จะตีละ
ครับผม
เราจะตีแล้วครับ
ตีเลย
ตีไหน
ตีกลางสิ
ตีกลางกลางใจ
สองคลีกลาง
แล้วสองทีครับกับการ answer
กลางกลางใจ
ดับเบิล
W X T
จัดเกตครับย้ายเบาแป๊บนะใจเย็น
ไม่มีคนไรเดอร์คิก ดีคิก
คดีพลิก
ในคอมเมนต์มี
จัดเกตครับเอานี้ลงดรอปยกเลิกครับ
ครับ
ยกเลิกครับ
สองคลีกลาง
แล้วสองคีครับโอ้ยมันเปลี่ยนมือแล้วมันตีสองคีได้เหรอเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ย
เหมือนเดิม
บ้าไปเนี่ย
เก่งเนาะ
ไม่ได้ติดมาถึง
<laughs> โอเคหาเล่า
ใครคิดเทคเนี่ย
ไม่รู้ไง
จัว
มันก็เท่านี้ตลอดตั้งแต่ภาคแรกไหม
แต่มันไม่มีเทคจัวหรือเปล่า
อ๋อ
เอาวะ
ตัวจัวนี่มันคนคีเดียวนะพวก
แต่ก็เอาไม่ได้ดัเซิร์ฟรัสก็ไม่ต้องเป็นออลติเมทนะ ก็เลยโคตรยากเลย
เราติดเวสเซตมาครับ
เฮ้ย
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ครับบอกเลย
ทำไม่ได้
ใช่ครับใช่ใจหนึ่งเกตใจหนึ่งไลท์
บุปผาหมู่บ้านนินจาโคโนฮะ
อ๋อชุบ
ชุบชุบ
กระโดด
นี่ปลุกเขาเรียกปลุกสัมภ
นรกกระโดดไป
ปลุกสมัยสี่คืนชีพ
เวสีคืนชีพ
มีมาให้หมดเอา มาให้หมดเอา
คาถานารุโตะ
แบทครับแบทเฮด
แบทแมนมา
นึกว่าจะพูดถึงแบทแมน
เยอะอะไรครับเนี่ย
ยืน 4,000
ยืน 4,000ครับ
สี่
ยืน4,000
เข้าเปล่า
ตรงนี้นั่นเหรอ ถ้าตี
นี่
นี่
ค่า
ซัดข้างก่อนครับตรงนี้
2,000 ครับ
อีกแล้ว
ปึ้ง
final ครับ
เฮ้ย
ตัวโดน
final ครับ
เฮ้ยใส่ด้วยว่ะ
เฮ้ย
มาครับชิงชิงชิง
การกับดักทำงานแล้ว เซตการ์ดที่บอกไว้
อ่า
ชื่ออะไรนะวิกระบวนท่ารับอาซาโบซาเฮะเออเนี่ย
ดูได้ป่ะ
บอกกันหนึ่งใบ
ให้กู
เอาการ์ดมาถึงใบ
แล้วจบเถอะ
มอน แล้วก็จบเลยครับ
แล้วก็จบ
อ่า
โดนตัดแน่เลยว่ะ
จริงเปล่า
ไม่จริงหรอก
คิดเยอะ
อะไรนะตัดไฟฟ้าเหรอ
เฮ้ย
เอาละ
เอาละจะตายแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
จำได้ความปุ๊บเริ่ม main phase ปุ๊บก็ได้ทำงานเลย
เฮ้ย
โอ้ย
มั่ว
เก่งมาก
มั่ว
โคตรเก่ง
เอาทุกอย่างเลย
อะไรใช้
กันนะฮะกันนะอีไฟที่
เปิดมา แต่10 เลือด
โอ้
ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
งั้นก็กูไปเลิกเล่นอ่ะ
มือใบสามใบ
สามใบครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ขุดอามาไนจากดรอปขึ้นมือ
ชาร์จสามครับ
เฮ้ย
แล้วปลามาเป็นคันช่องวารีครับทำอะไรไหม
ทำเอาเลยครับพี่เชนสอง
แค่นั้นแหละ
อ่ะ
ไม่ได้เล่นอะไรที่มัน
กลับมา
<laughs> สร้างสรรค์เลยตอนเนี้ย
ภาพเหมือนเดิม
จะตีแล้วจะตีแล้ว
ครับผม
แล้วจะตีแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ลืม
อะไร
ใช้ได้ป่าวะไม่ได้
อะอะไรอะอะไรอะ
แม่งอุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ตี
ย่า
ตีนี่
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวโดนหลอก
ยกเลิกแล้วบึ้มบอร์ดหมดเลย
โอ้
ว้าว
สองขีดกลาง
ย่า
อย่า
โอ้ยอย่า
สอง item ตีครับหัก item แล้วยิงสามหน่วย
โอ
ไอ้ยา
้ย
เฮ้ยอยู่ดีฝันสลายผ่านแล้ว
อยู่ดีก็ลากแตก
ผ่านแล้วโอ้โหตีกลางก็ดีแล้วผ่านแล้ว
สามหน่วยยังพี่สามหน่วยยัง
สามแล้วจ้า
อ๋อครับผมจะจัว
จะอะไรจะกูอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเบาเจ๊
จะจัว อุ้ย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งอะ
หายวับเลย
อยู่ดีก็อะไรก็ไม่รู้อะ
หายวับเลย
อยู่ดีก็หายบอด
เจอกับดัก
รู้จักไหมมีลฟอร์ส
มิลเลอร์บอย
มีแล้วฟอส
เฟลเลย
โลกกลับ
เอ๊ะถูกใช่ไหมข้างซ้ายใช่ไหมเมื่อกี้พี่ข้าซ้ายใช่ไหม เมื่อกี้พี่ข้าซ้ายหรือพี่ข้าขวา
เฮ้ย เฮ้ยขวา
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าว
ไหน
หลอนเออขวา
อ้าว
มันมีพี่คาดซ้ายกับพี่คาดขวา
เออหลอน
สับซ้ายเอาแล้วนี่เป็นไงอ่ะ
ลืม
แพ้ดิ
อ่ะเดี๋ยวนะย้อนให้ step
งั้นก็เอาม้วนกลับมาไหม
เอา step หลังก่อน step หลังก่อนอันนี้ทำได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ทำอันนี้ทำได้อันนี้ทำได้
อันนั้นได้
อันนี้ทำได้โอเค
จำได้
อุ้ยแม่งลืมดู
ในขออ่านหน่อยคืออะไร
อ่า
ขวาขวาขวา
แต่ติดใบเหลืองย้อนได้อยู่โอ้โหแต่ว่าเกรด
อ้าว โอ้โหแต่เกตเห็นแล้วอ่ะ
โอ้เกต
คือจ่ายไปนั้นไปใช่ป่ะไอพี่คาด
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยสองสลัดติดไม่เอานะ
โอ้โห ไม่ย้อนไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
งั้นก็
เพราะ
เห็นเกต
ว่าลำดับเกรดตอนนี้เรางงไปหมดแล้ว
ต้องปล่อยไหล
แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็แพ้ดิครับรอย
แต่ถ้าจริงๆอ่ะผมมีวิธีแก้ให้อยู่ก็คือแล้วคุณไปตีขวา
เย่
เพื่อ
เมื่อ
ยอมไหมครับ
ยอมเถอะ
เป็นมึงยอมละ
เอาแป๊บนึงเดี๋ยว
เออจบไป ให้เล่นไปเถอะเล่นต่อไปเถอะ
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไร
เล่นไม่ได้แล้ว
เล่นไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราคำตัดสินแล้วนะครับเดี๋ยวขอพอตรงนี้ขอพอไปก่อน
วันนี้เราผิดเพียงเลย
เข้าสู่โฆษณาครับแปะ
อ่ะคนละ
อ่า
อ่ะอะไร
เดี๋ยว
เออเอาเหรอวะ
ใช่ใช่เป็นขวามึงดูผิด
จริงในขวามัน
มันมีซ้ายกับขวา
เลือกตีถูกด้วยนะ
งั้นเหรอ
เออก็ตีถูกตัวนะ
ไม่เราก็
ประเด็นเอ้าแปลว่าคุณไม่รู้นี่หว่า
รู้ไม่หมายถึงว่า
หมายถึงว่าไม่รู้ว่ามีพี่ค่าซ้ายด้วย
รู้ว่ารู้มีสายซ้ายกับขวาแต่ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่กัน
อ้าวสวัสดีครับ
อ่ะกลับมาแล้วได้คำตัดสินมาแล้วครับพี่ตาว่าได้เลย
สารทักเบิกปังปัง
ครับ
อาสาทุบแล้ว
คุณเป็นคนว่าความไม่ใช่เหรอ
ผมก็ผลก็คือ แพ้ครับเพราะว่า
ครับผมมา
อ่า
ค่อนข้างรุนแรง
เดี๋ยวอธิบายเหตุผลกันดีกว่ามาอธิบายเหตุผลก่อนว่าทำไมถึง
ใช่
ไม่เลิกจบไม่เลิกต่อ
มา
มันมีเหตุผลที่ต้องให้อย่างนี้เพราะว่าใบเนี้ยมันจ่ายหนึ่ง
แพ้ครับผม
gauge ถูกปะแล้วมันปาไม้ตายไปคือมันเลยไปนานแล้วเลย
ใช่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 
อืม
ไปนานไม่มีปัญหาถ้าสามารถยังย้อนให้การ์ดจากในหลุมเข้า gauge ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าปัญหาคือเราไม่รู้ว่าไอ้ใบที่จ่ายหนึ่ง gauge ตรงเนี้ยคือใบไหน
ใช่ครับผม
อืม
เราไม่สามารถระบุ gauge ได้ไม่มีพยานหลักฐานอะไรใดๆทั้งนั้น
บอกใช่อย่างเดียว
ใช่ก็มันเรื่องจริงอ่ะ
อ่านเพลินเล่นเพลิน
ก็คือปรับไปเลยดีกว่าเพราะว่า
ใช่ใช่ปรับไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวมันจะมีผลต่อรูปเกมมากๆถ้าสมมติ
ประมาณ 500
เราย้อนแล้วเราไม่รู้อะ
เฮ้ย
เออคนแพ้ต้องไปหลังร้านไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ก็ตามนั้นครับตาม
ไปทำอะไรหลังร้านอ่ะ
แต่เราเล่นให้จบไหม
ฮะ
เหตุผลแล้ว
เล่นให้จบไหม
เราเล่นจบไหมเอออยากรู้กันเราเล่นจบเออ
อยากเอาอยากต่อ
อยากเล่นให้จบอ่ะมัน
อยาก
โอเค
คาใจอ่ะ
โอเคงั้นฟังต่อจากนี้ก่อน
ตอนนี้ ต่อจากนี้คือเขาอยากต่อกันเอง
อ่า
เดี๋ยวต่อ
ถือว่าพี่คาดขวา
ถือว่าพี่พลาดขวา
แต่
ถือว่าพี่ขวา
ว่า ตัดที่ว่า ยินดีกับผู้ชนะก่อนนะครับ
นี
แต่เขาอยากต่อ
่
อยากต่ออยาก
เขาอยากต่อยผมต่อนั่นเอง
มาเร็ว
20ครับต่อเวลาชั่วโมง
ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้ตีต่างไปว่าพี่คาดขวา
เออพี่ข้าขวาไปแล้วพี่ข้าขวาจบ
โอเค
ต่อ
มา
เกมจบแล้ว
ผมยังอยู่ผมใช่ไหม
ยังอยู่
ใช่เองแหละ
แต่เล่นธรรมดาเหนียวเล่นธรรมดา
ไม่ธรรมดาเล่นให้เร็วเลยเนี่ย
คือว่าพี่ฟาดซ้าย
แล้ว โยกแล้วด้วย
ขอ
โอ้ย
มาเป็น
โดเรมอน
เฮ้ย
ครับ
คล้ายๆอยู่
กูตีเบิ้ลเนอร์เนี่ยโอ้โหโคตรเก่งเลย
ถือเป็น
แบทเทิลนับ
ครับผม
2 คิ
ไปเลย 2 ที
โอ้ ย
ดับเบิล
โอ้ย
double ครับ
จบเลยพี่
โอ้ยไปมึงเพลิน
ให้เพลินที่ให้เพลิน
แดมเพลินแดมเพลิน
โดเฮ้ยมาแล้วไม่ใช่อันดอเกตเยอะละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไล่ได้แล้วเอาจริงแล้วสินะ
โอ้โห
อุ้ย
แต่เกตดรอสองใบ
หรือที่เขาอยากเล่นเพราะเขาอยากเดียวกันนะ
นี่เขาอยากโชว์
เอออย่างเดียวเลย
เขาอยากใช้
ยังไงต่อ
บอดี้ดิกู
อุ้ย
แล้วมาเป็นไอเดอร์
อายจัง
เอาเลือดดีกว่า
เนี่ยอายที่เล่นผิดเนี่ย
เอาเลือดดีกว่าครับ แบงค์บอก
ไอก็จำเป็นบทเรียน
โคตรดุ
ผมเจ็บไปเยอะ
อ๋อ
ผมโดนมาเยอะ
แล้วก็
แล้วอือคือ
คิดหนัก
ให้เราคิด5 วิถ้าเกิดไม่ทันตัดละ
ตัดอะไรตัดจบอ่ะ
สองเกต
อุ้ย
แล้วชาร์จ2 เกตครับ
จิตรวมศูนย์ แล้วก็
อันนี้คือไม่ใช่นะ
แปลงร่าง
เฮ้ย
เกมจบเพราะว่ากด
มาแล้ว
ทางนี้แพ้เพราะกดไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไล่
ทาง นู้นอยากทางนู้นเขามัน
เขาอยากเขาอยากเบียวผม
รวมพลังต่อสู้ได้ใช่ปะได้ปะ
ให้เขาหน่อย
ได้บวกได้ใช่ปะ
ให้เขาหน่อยเพราะ
นะครับ
บวกอยากบวกเฉย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
บวกเป็นpower 11,000กับ defense 6,000นะ
ครับ
โอเคแล้วก็ไล่การต่อสู้เพื่อคนอื่น
นี่
อุ้ย
นี่
เขามันมากเลยอะ
ทิ้งมือทุกใบจั่วสามจั่วสามจั่วสาม
เขารอไปนี้ อยาก
แล้วก็เด็กกิมัว คอกับตันแอนเซอร์เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยขอบแล้วนี่เอ้ยเสียงว่าได้คอเนี่ย
อุ้ย
ยัง
แต่คอ
เฮ้ยอุลตร้าแมนไฟกระพริบไปนะ
ยัง
แล้วก็
รีบๆลอง
จ่าย2 gauge
เฮ้ย
ultimate ฮัสตู
เฮ้ย
เอาทีเบเหรอ
มาแล้ว
ว้าว
ว้าว
บามุด
บาฮามุตบวกเลือด4
มันเลย
มันมาเลย
ใครที่แวะมาตอนนี้ทาง
จากนั้น skill ของไอเดอร์จ่าย1 gauge
ไอเดอร์ด้วยนะ
ชัวหนึ่ง
ฮีโร่เรนเจอร์ชนะไปแล้วครับเพราะว่ากดฝั่งคาตานะเล่นผิดนะครับ
ใช่ครับ แม่งเมานะครับมันกบ
เอาเนี่ย
แต่ฮีโร่เขาอยากลำ
เขา
เขาอยากโชว์
อยากเบียวผมมันเอง
จะตีแล้ว
อ่ะครับผม
นี่แน่
เท่าไหร่
โซกา
10,000 ผ่านแล้ว
ผ่าเราแล้วไหม
ไม่สวยไม่สวย
นี่แน่ 11,000ตี 11,000ตีเข้าดิเพราะ
ตีเข้าปะ
ตีเข้า
บวกจนจบ turn รอ
ว่ามันบวก
จนจบพี่อันนั้น
เออว่ะ กลับมา
ไปโอเคพอ
จนจบพี่ผมจำได้อะนะ
พอละพอละ
จนจบ
ใช่ใช่จนจบเธอเลยเธออันนั้นอะ power อะ
โอเคใน turn นี้
โอเค
โอเคใน
โอเคเขินเลย
turn นี้ใน turn นี้
ไม่เก่งว่ะ ผ่านละ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่
เบอร์ผ่านละ
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเสมอเย้
ไม่มันถูกก็ถูกแล้วก็ถูกแล้ว
แล้ว
จะจั่ว
ฟังได้ลิฟ
ขบวนการ
แล้วก็ผ่านเธอ
เซนไตมังกร
เปิด 7ครับ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เปิด7ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่เปิดใจเปิดใจ
เปิดเจ็ด
5 6
โอเคได้
7โอเค ยิบ
หยิบ
เฮ้ย
อันนี้ขึ้นมือ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
เดี๋ยวใต้กอง แค่นั้นแหละ
แล้วก็
ไม่ถ้ามีบุกเกยคีมือเฮ้ย
จั่วหนึ่งใบ
มันไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่น่าใช่ แต่เอ๊
มา
battle
มู
จบ
มูครับ
หมุน
โดร
มูไคจูมาเลิกเลย
ใคร นี่ไงใครจู
ไคจูไคจู
ไคจู
เชียร์นันโร
มือ 1,000
นี่รวมพลังกันแล้ว
หมายเลขอะไรหมายเลข
จะตีแล้ว
ครับผม
มู
มู
นี่เอ้ย
6,000ครับ
ลืมว่าจะลืมอีกแล้วอ่ะตีสิ
เนาะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าพอ
ครับผม
ครับตีอ่ะ
6,000นะ
6,000พี่ผมพูดอยู่
เอาเหรอ วุ่นวายวะ
เย้
อืมหกหกพอไหม
เลือกมอนปะ
ก็เนี่ย monster นี่ไม่ถือว่าเป็น monster เหรอ
เป็น item มอนอะไร
เออมัน transform
เจอพี่มันเป็นไอเทม
เป็น item
ไปแล้ว
พอ
ก็แต่
transform นะว่าเป็น item เลยไม่นับเป็นมอน
แล้วเมื่อกี้
เออ
อ่ะพี่
โอเคโอเคจบเกมครับ
จบ
จบไปเลยจบไป
อะไรไม่รู้
วันนี้ไม่เอาแต่คอนเทนต์ว่ะ
เลย วันหนึ่ง
บัก
วันนี้
คอนเทนต์ทุกดอก
อ๋อ
เสมอ
ขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูนะครับ
ลาก่อนนะครับทุกคน
ก็
อ้าวมันไม่นับเป็น monster เลยเหรอ
เกมอะไรเนี่ย
เออ
อย่างน้อยก็ขอ
ไม่นับเลย
ใช่เป็น item
ให้ได้รับความเพลิดเพลินความสนุกสนานไป
ไม่ใช่เป็น monster item หรอพี่อารมณ์เหมือนแจ็ค
อะไรดีก็จำไว้อะไรที่ไม่ดีก็
ไนท์ทองอ่ะ
เคครับอย่าเอาไปผมไปลงนะผมคือ
ไม่นับไม่นับ
นี่
แจ็คไนท์ทองมันก็เป็น monster item ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ
ที่
ครับผม
สุภาพ
เห็นเวลาเขาเล่นคือเขาจะ move ตัวมาปิดแล้วก็จิ้มตัวนั้น
อันนี้สาระนี่สาระ
อย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ใช่
สักหน่อยสักหน่อย
เย้คอนเทนต์
เย้ คอนเทนต์ล้วนๆ
วันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เมานิดหน่อย
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ไปนะครับบ๊ายบายอย่าลืมนะครับ
มันจะเบียวกันนะ
จะ
NTD 05 และ 6 ออกวันพุธที่
เราไม่ผิด
25 นะครับตอนนี้ pre-order กันได้ทั้งสองทางออนไลน์และร้านวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ไทโนเห็นนี่ด่านะ
วันนี้